بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ความสันติความจำเริญความเมตตา พระกรุณาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ ท่าน อิหม่าม ท่านคอเตบบิลัน บรรดาคณะกรรมการมัสยิด บางอ้อ บรรดา สัพพบุรุษ พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ อำนวยให้เราได้มา พบกัน ใน การพูดคุยว่าด้วยเรื่องหัวข้ออากีดะฮ์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ในตอนที่สอง ถ้าบอกว่าตอนที่สอง ผมว่าตอนแรกนี่มันก็น่าจะเลือนๆไปแล้วหรือเปล่านะ ก็ตอนแรกเนี่ยเราคุยกัน ผมอธิบายในเรื่องว่าด้วย ความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ตามระบบที่เราเรียนกันมา ระบบที่เราเรียนกันมาก็เป็นระบบที่ เราเรียกกัน เป็นตุ๊กตาให้มันเข้าใจก็คือ ซีฟาต20 ซึ่งก็เป็นระบบที่มัน ถูกใช้ถูกเรียนกันมา และก็ยังใช้กันในปัจจุบันนี้ ในมัสยิดต่างๆทั่วไป ซึ่งมันก็ไม่ควรจะมีใครมีปัญหา พอเวลาเราไปกางดูว่า เราเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีลักษณะอย่างไร มันก็ไม่ควรจะมีใครมีปัญหาเพราะว่าข้อแรกอัลลอฮ์มีข้อที่สองอัลลอฮ์ดั้งเดิม ข้อที่สามอัลลอฮ์ทรง ถาวร แล้วก็ไล่ไปแต่ละข้อแต่ละข้อ เราก็จะนึกไม่ออกว่ามันจะมีใครที่ มีปัญหา กับข้อใดก็แล้วแต่ใน20ข้อนี้ ไม่ควรจะมีปัญหา แต่ว่ากระนั้นก็มีคำถาม ถ้าให้เรียกเพราะๆก็คือคำถาม ถ้าเรียกตามตรงก็คือเป็นข้อโต้แย้ง ว่า ซีฟัต20นั้นนบีไม่ได้สอนมั่ง หรือว่า ซอฮาบะห์ ไม่ได้รู้เรื่องด้วยมั่ง หรือว่าจะเป็นการจำกัด ลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไว้ใน20ข้อ เชื่อแค่นี้แหละ พวกเราเนี่ย เชื่อกันอยู่แค่นี้20ข้อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาจริงๆก็คือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมอธิบายไอ้หัวข้อพวกนี้ อธิบายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ปรากฏว่า วันซืน ผมก็ยังเห็นอยู่นะ เห็นอยู่เป็น อาจารย์มีชื่อเสียง อย่างน้อยระดับหนึ่ง ก็พูดเหมือนเดิมว่าแนวทางอะห์ลุสซุนนะห์ ในบ้านเราเนี่ย เชื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่ออยู่แค่20ซิฟัต นอกนั้นปฏิเสธ มันก็ทำให้เรารู้ว่า ที่สุดแล้วเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของใครสะดวกจะเชื่อแบบไหน หมายถึงว่าต่อให้เราอธิบาย มันก็แน่นอนครับมันมีคนที่พร้อมฟัง ซึ่งเราก็ดีใจและก็ยินดีมีหลายคนเข้าใจ แต่ว่า คนที่เป็น key player เป็นตัวผู้เล่นที่ เป็นผู้เล่นหลัก ในสนาม กลับ ไม่นำพาไม่ฟังแล้วก็ไม่ต้องโต้แย้งด้วยแต่ว่ายังพูดแบบเดิม ซึ่งมันก็คือข้อกล่าวหาที่ก่อเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเราก็อธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ชัดเจนว่าก็ไม่ฟังแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอเวลาเราอธิบายเราก็บอกแล้วว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีซิฟัตแค่20แต่20ที่เราเรียนและเราท่องกันนั้นมันเพียงพอต่อการรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงพอ และเราก็ถามซึ่งก็ไม่มีใครตอบเลยสักคนหนึ่ง บอกว่าที่สุดแล้วเนี่ย คนที่บอกโอเคอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีซิฟัตมากมายต่างๆนานามันเยอะกว่า20ซึ่งเราเห็นตรงกันว่าเยอะกว่า20แต่ก็ไม่เคยมีใครตอบว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้เยอะกว่า20เนี่ยมันต้องกี่ข้อถึงจะ เรียกว่าขั้นต่ำของความเป็นมุสลิม ว่าถ้าเป็นมุสลิมแล้ว ท่านต้องเชื่อกี่ข้อ ไม่มีใครตอบ ท่านนึกออกไหมครับว่าพอเวลาเราอาบน้ำละหมาด มันมีขั้นต่ำของการอาบน้ำละหมาดนะ สมมุติว่าท่านมีน้ำน้อย น้ำเนี่ยมันน้อย หรือเวลามันน้อย ทางฟิกเนี่ยนะ อันนี้วกไปทางฟิกหน่อยนะ น้ำน้อยเวลาน้อยเนี่ยวาญิบสำหรับเราเนี่ยนะครับ ต้องอาบน้ำละหมาดเท่าที่น้ำและเวลาอำนวย สมมติว่าเหลืออีก5นาทีจะหมดเวลาแล้วเรามี5นาทีเพื่อ1ทำน้ำละหมาดและ2ละหมาด4รอกะฮ์ เราจะทำมันให้หมดใน5นาที หรือไม่ถึง10นาทีนะท่านจะทำยังไง เขาบอกเลยว่าถ้า เราทำสิ่งที่เป็นวาญิบอย่างเดียว ของทั้งอาบน้ำละหมาดและทั้งละหมาด แล้วมัน cover อยู่ใน5นาทีนี้ วาญิบต้องทำแค่นั้น การใส่สุนัตเข้าไป แม้ว่าในเวลาปกติมันจะได้บุญนะ แต่ว่าพอเวลาใส่สุนัตเข้าไปเนี่ยเวลามันยืดขึ้น มันทำให้อิบาดะห์ที่ควรจะอยู่ในเวลาเนี่ยมันไปตกออกนอกเวลา มันไปตกออกนอกเวลา เพราะว่ามัวแต่บ้วนปากสั่งบ้วนปากสั่งเอาน้ำเท นะเทบางทีไม่ลงมือมือสั่นๆเอาไม่ได้น้ำเอา ต่างๆนานาเสียเวลา พอเสียเวลาก็คืออะไรครับกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่มันควรจะจบใน5นาทีเนี่ยมันก็ไปจบที่15นาที20นาที นั้นในทางฟิกเขาบอกว่าถ้าเวลาเหลือน้อย ท่านต้องวาญิบที่ท่านต้องทำเฉพาะฟัรดูอย่างเดียว อย่างเดียว คำถามก็คือว่าฟัรดูอย่างเดียวของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยฟัรดูอย่างนี้ไม่ต้องเติมสุนัตเข้ามาเลยคืออะไร มันก็คือการหนึ่งเนียด พร้อมกับการนำน้ำเนี่ยล้างเข้าที่หน้า มือไม่ต้องล้างแล้ว ใช่ไหมมือไม่ต้องล้างแล้วแล้วก็ อะไรอีก บ้วนปาก นะแล้วก็ทำ3ครั้งหน้าก็ล้างทีเดียวนั่นแหละ ล้างทีเดียว แขนขวาทีเดียวมือถึงข้อศอกขวามือถึงข้อศอกซ้าย อะไร เช็ดศีรษะ บางส่วน แล้วก็ล้างเท้า ขวาซ้ายจบ อย่างละครั้ง นั่นเขาเรียกว่าอะไรขั้นต่ำของฟัรดู ทำแค่นั้นแหละมันเท่ากับการอาบน้ำละหมาดแล้ว การละหมาดมันก็เหมือนกัน การละหมาดมันก็มีขั้นต่ำของมัน ทีนี้เราพูดถึงขั้นต่ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากำลังจะประยุกต์เข้ามาสู่ไอ้เรื่องของความเชื่อเนี่ย ว่ามันมีความเชื่อขั้นต่ำหรือเปล่า โอเคเราเชื่อในอัลลอฮ์ เราเชื่อในอัลลอฮ์เราเชื่อในรอซูล มันมีขั้นต่ำไหมว่าเราต้องเชื่อกับอัลลอฮ์เนี่ยอะไรบ้าง1 2 3 4 5นี่ไง พอเวลาเราอาบน้ำละหมาดมันมีขั้นต่ำเท่านี้ข้อทำแค่นี้ได้น้ำละหมาดแล้วในระดับหนึ่งและไปละหมาดแล้วมันจะซ้อ เมื่อศรัทธาเราเชื่อในอัลลอฮ์เท่านี้เป้งกี่ข้อไม่รู้แหละ แล้วก็มันทำให้เราเข้ามาสู่ความเป็นมุสลิมแล้ว จากที่เรา อาจจะไม่ได้เป็นมุสลิมมาก่อนสมมุติไม่ได้เกิดมาเป็นมุสลิมเลยนะเกิดมาแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นมุสลิม แล้วไอการที่จะมาเป็นมุสลิม ที่สมบูรณ์เนี่ย มันต้องกี่ข้อ ก็ไม่ได้มีใครตอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีซิฟะห์หรือว่ามีคุณลักษณะในจำนวนที่ไม่อาจ คิดคำนวณได้ จำนวนลักษณะนั้นการจะอีหม่านต่อทุกรายละเอียดของจำนวนที่มันเป็นจำนวนอนันต์หรือเป็นจำนวนที่ไม่จำกัดเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นการอีหม่านก็จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นภายใต้ จำนวนที่ถูกกำกับเอาไว้ นั่นเป็นเหตุให้อุลามะเขาก็มาบอกว่ามันต้องศรัทธาเชื่อแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็สรุปยื่นเมนูเอามาให้เลยว่าเนี่ยสิ่งที่เราต้องกินเนี่ยกินแล้วก็มีประโยชน์อ่ะกินซะอยู่ในจานเนี่ย แต่ว่าไอเราไม่พอไง ไอคนบางคนนะคนบ้านเราเนี่ยไม่พอบางคน ก็ต้องไปดูว่าไอจานนี้เนี่ยที่เขาจัดมาให้เนี่ยมันมาจากซัพพลายเออร์เจ้าไหน ผักมันมาจากไร่ไหน แล้วมันผ่านการรับรองหรือเปล่าใช่ไหมไอ้รถที่ขนมานี่มันมาจากบริษัทไหนมันเติมลมยางกี่ปอนด์นะว่า ต้องไปดูหมดเลย ทั้งที่ว่า อุลามะน่ะเขาตรวจมาให้แล้วเขาดูไว้ให้แล้ว แล้วก็นำเสนอแล้วว่าอ่ะมันอยู่ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในจานนี้แล้วมันรวมกันอยู่แล้วก็กินซะ กินซะก่อน แต่นี่ไม่เอาอะความรู้อะไรไม่ได้มีแต่ว่ายิงคำถาม ว่าไอ้นู่นจะเป็นยังไงไอ้นี่จะเป็นยังไงนะไอ้นี่มันเคยมี สมัยนบีอะไรยังไงหรือเปล่า มันก็เกิดจากอะไรครับมันเกิดจากความไม่ไว้วางใจ แล้วก็ ไม่ได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้น ไม่ไว้ใจแล้วก็ไม่มีความรู้ด้วย พอไม่ไว้ใจไม่มีความรู้มันก็เกิดปัญหาต่อทุกอย่างที่อุลามะเอามาให้ แล้วอุลามะนี่ใครล่ะครับอุลามะก็คือผู้รับมรดกจากนบี เขารับมาแล้วก็ส่งต่อการรับมาแล้วก็ส่งต่อการคนอยู่ข้างนอกกระบวนการ ไม่ได้อยู่ในห่วงโซ่ของการ รับส่งเลยเนี่ยมองจากข้างนอกเนี่ยแต่ก็ถามทุกเม็ดเลยว่าไอ้นู่นอยากจากไหนไอ้นี่ยังไงอะไรยังไงทั้งที่รู้ไปก็ ทำอะไรไม่ได้ พอเวลาเขาใส่จานมาเนี่ยอย่างที่ผมเปรียบเทียบเนี่ย เราไปถามว่าไอ้รถที่มาส่งเนี่ยมันเติมลมยางเท่าไหร่มันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่มันอะไรยังไงเนี่ยมัน ยุ่งยากไปหมด เขาก็จัดมาให้เลย นะ เหมือนกันจะมาละหมาดที่สุเหร่าเนี่ย นะ ก็ต้องมาดูว่าไอ้อิฐแต่ละก้อนนี่มันเคยเปื้อนนะยิสมาหรือเปล่าเขาว่า ต้องไปดูต้องไปตรวจสอบนะเพื่อให้มันอะไรเพื่อให้มันซ้อใจนะฉันก้มละหมาดนะฉันนะต้อง อยู่บนสถานที่ที่มัน ไม่เปื้อนนะยิสอย่างนั้นอย่างนี้ฉันต้องยะเก่นฉันต้องอะไรยิงคำถามสารพัดสารเพทั้งที่หลักการก็คืออะไรคือ ตัดสินตามซอเฮดคือตามรูปการ ไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย พอเวลาเราจะละหมาดต่อให้ข้างถนน ข้างหน้าเราเนี่ยถ้ามันไม่ได้เห็นว่ามันมีขี้หมูขี้หมาอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ ละหมาดเลยได้ ไม่ต้องไปว่าเฮ้ยมันน่าจะมีมันต้องมีแล้วว่าหมาตัวเปียกๆเดินแถวเนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นว่าไอ้คำว่ามันต้องมีมันต้องเคยผ่านมันต้องมันก็เลยกลายเป็น วิสวาส สารับเขาเรียกคือการกระซิบกระซาบ และสุดท้ายยังไงไม่ได้ละหมาด เพราะว่ามัวแต่ตั้งคำถามอยู่ เฮ้ยมันน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่ามันน่าจะอย่างนี้หรือเปล่าเข้าห้องน้ำทีเจอวิสวาสเหมือนกัน ไอ้อ่างไอ้โถ นะพอเวลาปัสสาวะแล้วอ้าวจะราดจะตักน้ำเฮ้ยไอ้น้ำเนี่ยมันอยู่ในอ่างแล้วก็ปริมาณมันไม่ถึง2กุลละแล้วมันมีไอ้พวกกระดงกระเด็นมาหรือเปล่าเนี่ยคนอื่นเขาเข้าก่อนหน้านี้ด้วยไม่ใช่มุสลิมด้วยมันจะพิถีพิถันในการขับถ่ายหรือเปล่าโอ้โหนี่มัน ตั้งข้อสังเกตไปหมด สุดท้ายอะไรสุดท้ายมันก็ใช้ชีวิตไม่ได้ เขาก็บอกว่าเรื่องศาสนานี่มันตามซอเฮด ก็คือมันตามรูปการ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความเชื่อเนี่ยคือเขาจัดมาให้ แล้วก็ เรียนรู้แล้วก็ฟังคำที่เขาอธิบายว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนี่อธิบายไปแล้วกี่คำรบก็ไม่รู้ก็ยังคงแบบเดิมก็ยังคงยิงคำถามแบบเดิมแล้วก็ยังพูดแบบเดิม แล้วเอาจริงเนี่ยผมก็แคปมาด้วยนะเนี่ย แคปมาด้วยว่าใครโพสต์อะไรอะไรยังไงแล้วก็พูดเหมือนเดิมเนี่ยใช่หรอมันเชื่อเท่านี้ไม่ได้เชื่อมากกว่านี้ มีทั้งวิดีโอคลิปมีทั้งการโพสต์มีทั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายคำถามก็คือว่าแล้วที่อธิบายไปเนี่ยนะครับมันเป็น ฮุจญะ ฮุจญะตุนอะลัยกะคือมันเป็นหลักฐานปรักปรำในวันกิยามะฮ์แล้ว เพราะว่าวันกิยามะฮ์พอเวลากลับไปหาอัลลอฮ์แล้วเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าเฮ้ยทำไมไปกล่าวหาใส่ร้ายเขา คนอธิบายเนี่ยก็มาอธิบายให้ฟังแล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไง ก็กลายเป็นว่าก็จะไปตอบกับอัลลอฮ์ยังไง เพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็คือสิ่งที่เรานำมา อธิบายเพื่อให้สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ยเชื่ออยู่แล้วเนี่ยให้มันได้รับความเข้าใจและใครก็แล้วแต่ที่จะตั้งแง่ตั้งคำถามก็เราอธิบายเพื่อให้เขาเข้าใจถ้าเขาไม่เข้าใจไม่ยอมรับ ก็ต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วมันก็ยังมี ข้อคำถามเขาบอกโอ้ยอากีดะห์ที่พวกเราเรียนกันอยู่เนี่ยนะ นักวิชาการเบอร์ใหญ่ๆของพวกเราเอง นักวิชาการใหญ่ๆที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อเนี่ยเขาเตาบัตกันหมดแล้วเขาไม่ได้เชื่ออย่างพวกคุณหรอก ยกมาใครบ้างอ่ะ อิหม่ามรอซีฟัครุดดีนอัลรอซี อิหม่ามกอซาลี อิหม่ามฮารอเมน ก็มี 2-3 ชื่อที่จะยกมาบอกว่าเนี่ยเขาเตาบัตหมดแล้วก่อนตายนะเตาบัตกันหมดแล้ว แล้วพอเวลาเราไปดู ถามว่าเตาบัตจากอะไร พอเรากางซีฟัต20มานะ